เหตุเกิดก่อนวันเลือกตั้งนะครับก่อนวันเลือกตั้งประมาณ10วันนะครับ นายกอไก่ ซึ่งเป็นสามีของนางขอไข่ ซึ่งนางขอไข่เป็นผู้สมัคร นะครับ นายกอไก่เนี่ยได้ไปพูดหาเสียงว่าหาก นางขอไข่ซึ่งเป็นภรรยาของตนเองได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบต.เขตเลือกตั้งที่6นางขอไข่จะชำระหนี้กองทุนแม่หรือกองทุนปปส.ของหมู่บ้านให้ชาวบ้านที่เป็นหนี้คนละ500 บาทนี่ครับก็มีการร้องเรียนกันมาแต่ว่านางขอไข่ซึ่งเป็นผู้สมัครนั้นปฏิเสธ ครับบอกว่านายกอไก่ ไม่ได้พูดหาเสียงตามที่ถูกกล่าวหา แล้วก็ยังต่อสู้ต่อไปว่า นางขอไข่เนี่ยผู้สมัครนะครับได้เลิก ได้ล้างประมาณ3ปีแล้ว สาเหตุที่เลิก ล้างกันเพราะนายกอไก่ติดการพนันและเจ้าชู้ แต่พักอยู่บ้านเดียวกันอ้าวเลิกกันทำไมพักอยู่บ้านเดียวกันนะฮะโดยต่างคนต่างอยู่พร้อมนำใบสำคัญการหย่าลงวันที่10พฤษภาคม 2553 และบันทึกกล่าวหา กรณีนี้ศาลท่านเห็นว่าการที่นายกอไก่และนางขอไข่เลิกล้างกันแต่กลับอยู่ พักอยู่ด้วยบ้านเดียวกันโดยต่างคนต่างอยู่เป็นเรื่องผิดปกติวิสัยของการแยกกันอยู่หรือการหย่าร้าง จึงเป็นพิรุธพูดง่ายๆว่าข้อต่อสู้ของนางขอไข่เนี่ยยังเป็นพิรุธอยู่ นอกจากนั้นนะครับนางขอไข่ยังต่อสู้ว่าสาเหตุที่หย่าเพราะ นายกอเป็นคนเจ้าชู้แต่นายกอก็ไม่ได้มีภรรยาน้อย แม้แต่ เพียงแต่ไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวส่วนการจดทะเบียนหย่าก็เป็นการจดทะเบียนภายหลังจากที่มีการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งในคดีนี้เห็นไหมครับเหมือนกับจะ ทำหนังสือหย่าร้างกันเพื่อมาแก้ข้อกล่าวหานั่นเองนะครับ ข้อต่อสู้ของนายขอไข่นางขอไข่จึงมีน้ำหนักรับฟังได้น้อยจึงฟังข้อเท็จจริงได้ว่าอันนี้ศาลจะฟังข้อเท็จจริงแล้วนะครับว่านายกอไก่ซึ่งเป็นสามีของนางขอไข่สัญญาว่าจะชำระหนี้กองทุนแม่ ให้แก่ผู้ที่ลงคะแนนให้แก่นางขอไข่อันเป็นการสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้แก่นางขอไข่ อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายมาตรา 57 ในขณะนั้นนะครับทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม นะครับศาลท่านก็เลยสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับกรณีนี้ก็เป็นกรณีศึกษาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะ เล่าให้ท่านฟังเพราะว่า เวลาเราหาเสียงนั้นเราจะไปสัญญา นะครับ ว่าจะทำอะไรที่นอกเหนืออำนาจหน้าที่มันก็จะเป็นความผิดกฎหมายเลือกตั้งดังเช่นกรณีนี้นะครับไปสัญญาว่า จะใช้หนี้ให้แก่ผู้ที่ติดหนี้กองทุนแม่ คนละ500 บาทมันก็เป็นการสัญญา ว่าจะให้เงินก็คือปลดหนี้ให้นะเหมือนกับการให้เงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันเป็นการคำนวณเป็นเงินได้ก็เป็นการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็เป็นการสัญญาก่อนที่จะวันเลือกตั้งเพียง10วันแม้ว่าคดีนี้นะครับศาลท่านจะให้เพียงใบเหลืองอาจจะด้วยเหตุผลเพราะว่า พยานหลักฐานสาวไปไม่ถึงว่านางขอไข่เป็นผู้สั่งให้นายกอไก่เป็นคนพูดอาจจะเกิดจากนายกอไก่พูดเองโดยลำพังแล้วแต่นางขอไข่ซึ่งเป็นภรรยานั้นอาจจะได้รับประโยชน์นะครับได้รับประโยชน์จากคำพูดของนายกอไก่นะครับศาลก็เลยให้เพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นเองนะครับ